ของแท้หรือเปล่าเขาบอกงั้นของแท้หรือเปล่าเขาบอกไม่แท้แล้วยังไง
บรรยากาศงาน มะม่วงแฟร์
เขาบอกว่าแท้ต้องเดินได้เขาบอกงั้น บอกเมื่อก่อนจะเดินได้ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว
งานวันมะม่วง
ตอนนี้เหลือแต่
และของดี
รูปปั้นหรือว่า
อำเภอ ปากท่อ
เราทำได้เลยนะฮะ
ครั้งที่ยี่สิบหก
ทำไว้
ครับโอ้โห
ให้ เราได้กราบไหว้บูชากันเพราะว่าลูกหลานอาจจะไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำ
ทุกอย่างทุกจานใส่ใจพร้อมใส่ชูรสนะฮะ อ่ะครับปลาไก่ครับเชิญครับ
พ่อแม่รุ่นก่อนๆรุ่นเก่าๆก็จะรู้กันว่า
อ่า ต่อจากปลาไก่นะครับปลาไก่จบแล้วต่อด้วย
บางท่านก็อาจจะมีอยู่เยอะ บางท่านอาจจะไม่มีอันนี้เรา
วังมะนาว
ก็แนะนำลูกแนะนำหลานไปเลย
นะครับ ปลาไก่จบต่อวังมะนาวนะฮะ
นี่เราโต
คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ
เชื้อเชิญกันได้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะเป็น
วันนี้คืนที่สองแล้ว
คุณหนูคุณน้องก็ปิดทองกัน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ
ได้เลย
ครับ
ด้านหน้าถนนจะเป็นร้านค้าเยอะเลยนะครับ
แตกต่างกันรสชาติครับ
ของกินเยอะๆของกินของใช้นะครับ เยอะๆเลยนะครับ
ครับผมอาเสือครับ
ก็มีไหว้พระตรงนี้ครับไหว้พระได้นะครับ
โอ้ทีมนี้ตายล้วนนะ ทีมแรกทีมเดียวเสียงปรบมือปากไก่เลยฮะโอ้โห
นี่ก็เป็น
ตกใจผมนึกว่าจะมายกอะไรบนจากเวทีอ่ะเชิญครับ
ครับผมในนาม
ท่าเขาน้อยนะครับ อยู่หลังอำเภอนะครับ ตรงนี้
ทำอาหารสามอย่างนะครับวันนี้ อย่างแรกก็คือ
ตรงนี้ก็ไม่เคยมาสักทีเลยนะครับ
อย่างแรกนะก็คือ
มีแต่ขับรถผ่านมาอยู่นี่สิบ
หมูแดดเดียวนะครับ การทำหมูแดดเดียวก็ไม่ใช่
สิบปีแล้ว ขับรถผ่านไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยนะ
หมูแดดเดียวครับ สองแดดไม่ใช่นะครับ ก็เป็นลาบหมูอย่างหนึ่งคือลาบหมูนะครับลาบหมูเราก็ต้อง
วันนี้วันแรก
คั่วหมูให้สุกก่อน
มีนักท่องเที่ยวนะครับ
ใส่น้ำมะนาว
มานักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ
ทีหลังนะครับใส่พริก
เช็คอินตรงนี้นะครับ
น้ำมะนาวหอม ทีหลังนะครับ แล้วก็มีถั่วแหน่โรยหน้า
เพื่อนคนไหนที่ยังไม่มาก็มาได้นะครับ
ทำให้รสชาติแบบ ธรรมชาติมากเลยครับและอย่างครับเป็นก็ต้มยำ
เหลือเวลาอีก เก้าคืนนะครับ คืนนี้คืนนี้เก้ารวมคืนนี้ด้วยนะครับ
ต้มยำนี้ต้องใส่
งานมีทั้งหมดสิบคืนนะครับ
น้ำมะขามหวานด้วยนะครับใส่น้ำมะขามหวานให้ พอดีพอดีแล้วก็ทำมะนาวปาดหน้าปรุงเกลือ ทำรสชาติจะออกหวานเปรี้ยวนิด รสชาติ
ตานะครับยามค่ำคืนนะครับที่งาน
ของต้มยำนี่จะรสชาติหวานเปรี้ยวนิดนะครับอร่อยมากครับ
มะม่วง
ถึงไงนะครับถ้าอร่อยไม่อร่อยก็เชิญที่ปลาไก่นะครับขอขอบคุณครับ
ปากท่อนะครับผม
โอ้ถ้าอย่างนี้ไปแน่นอนนะครับ รับรองครับ ครับผมต้องปลาไก่ทำกับแก้มน่าจะอร่อยก็น่าจะอร่อยฮะแต่ละคนดูหน้าแล้ว
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับว่างๆก่อน เดี๋ยวช่วงนี้
น่าจะ แก้มาเลยเพราะ
ติดภารกิจอยู่ <laughs>
เอาเชิญครับต่อไปวังมะนาวครับเชิญครับ ต่อจากงานมะนาวก็เป็นวัด
แต่ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ
อ่าวันดาวครับโทษครับ
บรรยากาศ ที่คนมาท่องเที่ยวกันนะครับตอนนี้นะครับ
วังมะนาวเสร็จแล้ววันดาวเตรียมตัวนะครับ เทคนิคของการทำความอาหารอย่างเชฟไทย
ด้านโน้นจะเป็นจะเป็นด้านหน้านะครับ ทางเข้านะครับ ด้านหน้าก็จะมี
ที่สำคัญลืมไม่ได้ครับอย่าลืมเจ๊ได้ชูรสฮะ
ร้านค้าเยอะเลยครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดินอ้อมไปนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนสนุกนะครับ
ฝีมือ ฝีมือล้วนๆนะ
อันนี้ก็หยิบธูปเทียนทองไปหนึ่งชุดดอกไม้หนึ่งกำนะคุณพี่
เดินเข้ามาก็มาไหว้พระตรงนี้นะครับทำบุญทำทานได้นะครับ
ไปปิดเลยด้านนู้นเลย อธิษฐานกันก่อนไม่ต้องรีบวันนี้
ก็เก็บนะครับบรรยากาศนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับอีกวันหนึ่งนะครับผม
มาถึงอำเภอปากท่อกันแล้วใจเย็นๆมันอากาศค่อนข้างอบอ้าวแต่ก็มีลมไม่เป็นไร
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขนะครับดูแลปังเฮง